สวัสดีครับ SunitJo นะฮะ ตอนนี้อยู่ที่บริเวณ จุดชมวิวเขาดินสอครับ ตำบลสะพลี อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพรนะฮะ ตรงนี้จะเป็นแหล่งที่ดูนกเหยี่ยวนะครับ ของทุกๆปีนะฮะ ไม่ใช่เฉพาะนกเหยี่ยวเนาะ เดี๋ยวนี้จะมีนกที่อพยพมาจากไซบีเรียนะครับ แล้วก็หนีหนาวมาจากทางขั้วโลกเหนือนะฮะ ก็จะบินผ่านเส้นทางนี้นะครับ เป็นเส้นทางถ้าเป็นทางทะเลนะครับ ผ่านอ่าวไทยแล้วก็จะเข้ามาทางประจวบแล้วก็จะผ่านชุมพรนะครับ แล้วก็ไป ทาง นู้นนะครับอินโดนีเซียต่อไปทางด้านนู้นนะฮะ เพราะว่าจะ เป็นเส้นทางที่นกอพยพประจำทุกปีนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาชมวิวด้านนี้กันก่อนนะครับว่า อาจจะงดงามและสวยงามขนาดไหนนะครับ ตัวนี้เราได้อยู่จุด บนสุดของ จุดชมวิวนะฮะ ตรงนี้แล้วนะครับ
นานแล้วน่ะ หลังป้างนั้นอ้างไหนป้ายหลังป้างอ่ะ
ไม่ทึกแล้วก็ทึ่งเกียงฟ้าลา
จ้าไปเป็นทีเดียวต้องเนี่ยนางคอยข้างล่าง ไม่มองไม่เห็นมองไม่เห็นเงียบ เนี่ยอุปกรณ์อันนี้ได้แล้ว นี่นี่การหลอกล่อ แต่เนี่ยเธอจะปีนี้เธอจะเงียบ
ตัวนี้จะเป็นป้ายประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับนกแต่ละประเภทนะฮะที่บินผ่าน เขาดินสอแห่งนี้นะครับ เป็นประจำทุกปีนะฮะนี่ครับก็ที่ เขาส่องกันแล้วก็วิจัยกันนะฮะ มีนกตั้งประมาณ30 ชนิดนะฮะ ส่วนมากจะเป็นประเภทเหยี่ยวนะครับเหยี่ยวนะฮะเหยี่ยวจะมีหลายชนิดเลยครับเหยี่ยวปีกแดงเหยี่ยวท้องแดงเหยี่ยวขาวเหยี่ยว แดงเหยี่ยวต่างสี เหยี่ยวฮอบบี้พันธุ์ยุโรปเหยี่ยวตีนแดงนี่ครับโอ้เยอะแยะ ตระกูลเหยี่ยวนะครับนี่ครับเยอะแยะมากมายนะฮะ นี่แต่เป็นหลักๆจะมี6ชนิดนะฮะที่อพยพมาผ่านเขาดินสอนะครับ แล้วก็นับจำนวนได้มากที่สุดนะฮะจะเป็นนกเหยี่ยวประเภทนี้ครับ เหยี่ยวหน้าเทานะครับเหยี่ยวผึ้ง เหยี่ยวนกเขาพันธุ์ญี่ปุ่นด้านนู้นนะฮะแล้วก็เป็นเหยี่ยวกิ้งก่าสีดำนะครับเหยี่ยวนกเขาพันธุ์จีนนะครับ ครับก็จะหนีหนาวมากครับคือจะบินตามกันมานะครับจากทางด้าน ขั้วโลกเหนือด้านโน้นนะที่จะมีอากาศหนาวเย็นนะครับก็จะบินผ่านมาด้านนี้ครับที่ SunitJo ก็ยังไม่เคยมาชมนะสำหรับคนที่ชมก็ จะต้องมีอุปกรณ์นะฮะคือประเภทกล้องนะครับกล้องส่อง ทางไกลนะครับกล้องสโคปนะฮะ แต่มองด้วยตาเปล่าก็เห็นบ้างนะแต่จะเห็นเป็นตัวเล็กๆนะครับถ้าใครอยากชมแบบเกาะติดหรือว่าชมแบบตัว เป็นๆนะก็ต้องมีกล้อง เป็นเครื่องมือช่วยในการชมนะครับ นี่ครับประเทศนกฮูกอะไรก็มีนะครับที่ว่าบินมานะครับ ดูวิวสวยมากฮะด้านบนนี้เชิญชวนมาเที่ยวนะครับจังหวัดชุมพรนะ ก็ผ่านมานะครับอำเภอปะทิวนะ ที่นี่ก็มีเครื่องบินผ่านนะครับคือสนามบินชุมพรนะครับอยู่ที่อำเภอปะทิวนั่นเองครับก็ ผ่านมาก็จะมี บริษัททัวร์นะฮะ ทัวร์ต่างๆหรือว่าติดต่อมาที่SunitJoก็ได้นะครับเกาะทะลุทัวร์จันทิมารีสอร์ทนะครับก็พามาชมได้นะครับสำหรับ การขึ้นมาจุดชมวิวตรงนี้นะฮะ อันนี้จะเป็น เหยี่ยวที่เด็กๆเขามาดูแล้ว ก็วาดนะฮะนี่ครับสวยงามมากฮะ เป็นภาพวาดนะครับจาก ดินสอสีนะฮะของโรงเรียนเด็กนักเรียนนะฮะ ที่เขามานั่งแล้วก็เอากล้องส่องแล้วก็ จะมีการเขียนนะครับว่านกที่เขาเห็นนะเป็น หน้าตาเป็นยังไงนะก็เนี่ยครับ หลายประเภทเลยนะฮะ เนี่ยจะมี ประชาสัมพันธ์บอกหมดนะครับจะเป็นต้องใช้กล้องประมาณนี้ฮะ คือกล้อง scope นะ telescope นะครับ เขาดินสอนะฮะ นี่ครับแต่มองด้วยตาเปล่าก็เห็นบ้างนะฮะแต่ว่าอาจจะเป็นตัวเล็กนะครับ มันอาจจะเป็นตัวเล็กนะฮะ นี่ครับ ก็ประมาณ ฤดูหนาวนะครับพฤศจิกา ตุลาพฤศจิกานี่นกก็จะบินผ่านมานะฮะ ของทุกปีนะครับ นี้จะเป็นด้านนี้จะเป็นป้ายประชาสัมพันธ์เดี๋ยวจะให้ชมนะฮะเป็นป้าย ศูนย์ศึกษาธรรมชาติเขาดินสอนะครับ แล้วก็กระแสทิศทางลมอะไรต่างๆนะฮะนี่ครับ นี่ครับ ฤดูหนาวเดือนธันวาคมนะฮะ เดือนมีนานะครับคือจะเวียนอยู่งี้ครับ เหยี่ยวจะอพยพข้ามถิ่นนะฮะ นะครับ ส่วนมากจะมาทาง จากเมืองหนาวครับจีนญี่ปุ่นเกาหลีเหนือเกาหลีใต้มองโกเลียรัสเซียนะครับ พอเริ่มฤดูหนาวเดือนสิงหานะครับก็จะเริ่มอพยพนะครับ แถวด้านนู้นจะอากาศจะเย็นนะฮะก็ เจ้านกพวกนี้สามารถบินไกลได้นะครับบินแล้วก็พักมาเรื่อยนะครับแล้วก็ จะแวะผ่านมาที่นี่เป็นประจำครับ เขามีการศึกษากันแบบ เป็นรูปธรรมนะครับคือบางทีก็ติดเรดาร์ติดอะไรนะครับก็จะ ทุกปีครับนกพวกนี้ก็จะกลับมานะฮะนี่ครับ ก็เข้าไปชมได้นะครับในเว็บไซต์ของ การดูนกเหยี่ยวนะครับน่าจะมีหลายเว็บไซต์นะฮะ ทั้งการประชาสัมพันธ์ของททท.จังหวัดชุมพรก็มีนะครับข้อมูลนะฮะ
กอดไว้อะกอดดีๆ ตรงไหนก็ได้ เฮ้ยละเอง เออ ไม่แล้วบ้านใช่มาบ้านแล้วมาจำบ้าน
ที่จุดชมวิวเขาดินสอนะครับ สะดวกสบายนะครับ มีห้องน้ำห้องท่าเรียบร้อยนะครับนี่ครับ ห้องน้ำหญิงชายสวยงามครับนี่ครับ มาชมก็ มีห้องน้ำห้องท่านะครับ ก็คือไม่ต้องกลัวเรื่อง ห้องน้ำห้องท่าเลยฮะนี่ครับจุดชมวิวด้านนี้ก็สวยครับนี่ครับ เดี๋ยวจะให้ชมนะฮะ นี่ครับ สวยงามมากครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ คนที่ผ่านไปผ่านมาเขาจะมา ชมกันนะครับนี่ครับ ตรงนู้นจะเป็นอ่าว ทุ่งวัวแล่นนะฮะหาดทุ่งวัวแล่นด้านนู้นนะครับ แล้วก็ ตรงนู้นจะเป็น เกาะ ลังกาจิวอะไรพวกนู้นนะครับ แล้วก็ไปทางด้านนู้นจะเป็นจังหวัดชุมพรนะฮะนี่ครับ สวยงามมากครับ
โอเค โอเคโอเค น้องยิ้มดีๆนะ แล้ว ไม่ นี่เนี่ยน้องเอ็มก็จะมีรูปกันน้องเงี้ยวไง น้องเอ็มต้องไปยืนตรงนั้นน้องเอ็มต้องมีรูปกันน้องเงี้ยว เอาน้องเอ็มจะเอาเงี้ยวตัวไหนก็คือนั้นแหละ พร้อมยัง อ้าวหนึ่งยิ้มเลยหนึ่งสองสามบอกอ่ะบอกอ่ะหนึ่งสองสามเออ มาดูมาดู นั่นแน่ น้ำไม่ได้น้ำน้ำแรงอ้วนนะ เอาโอ้มองไป หนึ่งสองสาม
นี่ครับเป็นเหยี่ยว ชนิดหลักๆนะครับที่ว่าบินผ่านมาทางด้านนี้นะครับ ตรงนี้เป็นศูนย์ศึกษาธรรมชาติเขาดินสอนะครับ นี่ครับสายพันธุ์หลักๆนะครับ ที่บินผ่านมานะนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับจะเป็นภาษาอังกฤษนะฮะสายพันธุ์นะครับ
น้องไหม
จะเป็น นกมาจากทางขั้วโลกเหนือนะครับไซบีเรียพวกนี้นะ
นั่นนะที่ลุย
ฮะ
เนี่ยเราตั้งแต่นี้เราก็โค้ดนะเราเลยขอถึงก็ยังก็
และบาซ่า booted eagle เฟรเฟส นี่ครับเป็นภาษาอังกฤษนะ อ่านดูครับ
น้องได้มาไม่ทันเอาไหมเอาไหม อันนี้เอาไหม เฮ้ยมาหูอื้อแล้วเนี่ย เออต้องอื้อน้ำลาย แล้วเออ นั่นหนูเอง แล้วรู้เปล่า เอาเยอะหนูไปมาอยู่ห้องน้ำไงไปมาอยู่ห้องน้ำ อยู่ห้องน้ำ ห้องน้ำ ห้องน้ำ หนึ่งสองสาม เฮ้ยไว้
โอเคครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ SunitJo นะครับ กดติดตามด้วยครับให้กำลังใจด้วยนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับใครจะมาชมที่ จุดชมวิวเขาดินสอนะครับเกาะทะลุทัวร์แล้วก็จันทิมารีสอร์ทนะครับ พาชมได้นะครับ 0980641749 ครับ